ผู้หมดหวัง ตรัสกับภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย คนชนิดใดชื่อว่าผู้หมดหวัง ภิกษุทั้งหลาย ในโลกนี้คนบางคน จำเพาะมาเกิดในตระกูลต่ำ เช่น ตระกูลจัณฑาล ตระกูลจักสาน ตระกูลนายพราน ตระกูลเฮ็ดหนัง หรือตระกูลคนเทขยะมูลฝอย เป็นคนยากจน บ่ค่อยมีข้าวน้ำสิบริโภค เป็นอยู่อย่างแร้นแค้น เป็นที่ซึ่งแม้ของกินอันเป็นเดน ก็หากินได้โดยยาก ซ้ำมีผิวพรรณขี้ฮ้าย นุ่งห่มขี้ริ้ว ร่างแคระ อมโรค ตาพิการ มือแปขาง่อย อ่อนเปลี้ย บ่มีโอกาสสิได้ข้าวได้น้ำ ผ้าผ่อนยวดยาน เครื่องประดับ เครื่องหอม เครื่องทา เครื่องนั่งนอน และเครื่องโคมไฟกับเขาเลย คนเข็ญใจผู้นั้นได้ยินข่าวว่า พวกกษัตริย์ได้เฮ็ดการอภิเษกกษัตริย์องค์หนึ่ง ขึ้นเป็นเจ้าแผ่นดินด้วยพิธีราชาภิเษกดังนี้ ก็คิดถึงเจ้าของว่า สำหรับเฮา ย่อมบ่มีหวังที่กษัตริย์ทั้งหลายจักอภิเษกยกเฮาขึ้นเป็นเจ้าแผ่นดิน ด้วยพิธีราชาภิเษกอย่างนั้นบ้าง ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย นี่เอิ้นว่าคนหมดหวัง ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น นักบวชบางคนในกรณีนี้ เป็นคนทุศีล มีความเป็นอยู่เลวทราม บ่สะอาด มีความประพฤติชนิดที่ตนเองนึกแล้วก็กินแหนงตัวเอง มีการกระทำที่ต้องปกปิดซ่อนเร้น บ่แม่นสมณะก็ปฏิญญาว่าเป็นสมณะ บ่แม่นคนประพฤติพรหมจรรย์ก็ปฏิญญาว่าประพฤติพรหมจรรย์ เป็นคนเน่าในเปียกแฉะ มีสัญชาติหมักหมม คือยังบ่อที่เทขยะมูลฝอย นักบวชผู้นั้นได้ยินข่าวว่า ภิกษุรูปหนึ่งได้เฮ็ดให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันบ่มีอาสวะ เพราะหมดอาสวะด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ในชาตินี้ที่ปรากฏอยู่นี้ แล้วจั่งเข้าอยู่ในวิหารธรรมนั้น ดังนี้ ก็คิดถึงโตว่า สำหรับเฮา ย่อมบ่มีหวังเลย ที่สิเฮ็ดให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันบ่มีอาสวะ เพราะหมดอาสวะด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ในชาติที่ปรากฏอยู่นี้ แล้วจึงเข้าอยู่ในวิหารธรรมนั้น ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย นี่เอิ้นว่าคนเบิดหวัง เมื่อโจรกำเริบ ภิกษุทั้งหลาย คราวใดพวกโจรมีกำลัง พระราชาเสื่อมกำลัง คราวนั้น ทั้งพระราชาเองก็เบิดความผาสุกที่สิเข้าในออกนอก หรือสิมีใบบอกให้ไปยังชนบทปลายแดน ถึงแม้พวกพราหมณ์และคหบดีก็เบิดความสะดวกที่สิเข้าในออกนอก หรือที่สิอำนวยการงานนอกเมือง ข้อนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย คราวใดพวกภิกษุลามกมีกำลัง และหมู่ภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักเสื่อมกำลัง คราวนั้น หมู่ภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รัก จำต้องเป็นผู้นิ่งเงียบเชียบอยู่ในท่ามกลางสงฆ์ หรือถึงกับต้องไปอยู่ตามชนบทชายแดน ฉันนั้นคือกัน ภิกษุทั้งหลาย เหตุเช่นนี้มีขึ้นเพื่อบ่เป็นประโยชน์แก่คนจำนวนมากเลย กลับเฮ็ดให้มหาชนขาดความสะดวกสบาย เป็นความเสียหายแก่มหาชนเป็นอันมาก และทั้งเป็นความทุกข์บ่เกื้อกูลแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายทั่วกันแล ผู้ซี้ขุมทรัพย์ อานนท์ เฮาบ่พยายามเฮ็ดกับพวกเธออย่างทะนุถนอม คือยังพวกช่างหม้อเฮ็ดแก่หม้อที่ยังเปียกยังดิบอยู่ อานนท์ เฮาจักขนาบแล้วขนาบอีกบ่มีหยุด อานนท์ เฮาจักชี้โทษแล้วชี้โทษอีกบ่มีหยุด ผู้ใดมีมรรคผลเป็นแก่นสาร ผู้นั้นจักทนอยู่ได้ คนเฮาควรแนมผู้มีปัญญาใดๆ ที่คอยชี้โทษ คอยกล่าวคำขนาบอยู่เสมอไป ว่าคนนั่นแหละคือผู้ซี้ขุมทรัพย์ละ ควรคบบัณฑิตที่เป็นเช่นนั้น เมื่อคบหากับบัณฑิตชนิดนั้นอยู่ ย่อมมีแต่ดีท่าเดียว บ่มีเลวเลย